สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงและเต็นท์รถมือสองดวงดาวยุทธค่ะ จังหวัดนครสวรรค์รถสวยราคาดีที่ใครๆก็โดนใจ แน่นอนเลยว่าวันนี้ดวงมีรถใหม่มารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านนะ ที่เห็นข้างๆดวงคันนี้นะคะ ก็เป็น All New เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า สีขาวเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ก็เป็นตัว S อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยคือตัว S เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะ แต่ว่าน้องคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีขาวนะคะ แล้วก็จัดทรงลงล้อมาแล้วนะคะ ถึงจะเป็นตัว S นะคะ แต่ก็สวยงามและเท่มากๆเลยทีเดียวนะ ใส่ไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่ดวงบอกเลยนะคะ จัดทรงลงล้อลงล้อแม็กมาให้แล้วนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด ต่อให้เป็นตัว S แต่น้องก็มาพร้อมกับความเท่มากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะคะ มาค่ะ ตามดวงมาดูภายในนะคะสำหรับคันนี้เป็น Open Cab หรือว่าแคปเปิดได้นั่น ภายในเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ดวงซักทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ มาดูฟังก์ชันภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าน้องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เป็นตัว S แต่ก็มีฟังก์ชันมาครบนะ แล้วก็คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่เลขไมล์เลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เนี่ยน้องมาพร้อมกับเลขไมล์อยู่ที่แอะแอะสองหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ที่เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะอ่ะคันนี้นะคะฟังก์ชันของน้องเขาก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้ารอบคันเลยทีเดียวนะ มีแอร์แบ็กมาให้นะคะ คู่หน้าทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างเลย ถึงคอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่ดวงบอกเลยนะ เป็นตัว S เป็นตัวเริ่มต้น ก็จะเป็นเครื่องเสียงคู่ตัวมาจากโรงงานมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าอนาคตลูกค้าได้ไปแล้วก็จะไปติดจอเนี่ยมันก็มีจอแล้วนะ และตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของวางของได้นะ พิเศษอย่างหนึ่งเลยคือน้องเนี่ยมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ เพราะว่าตัว S เนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นกุญแจไขปกตินะคะ ต่อให้เป็นปีไหนเนี่ยก็จะเป็นกุญแจไขปกติ แต่สำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรีโมทมาให้แล้วนะคะ ก็ใช้งานได้เลย ตัวแอร์เนี่ยก็เป็นแบบหมุนปรับระดับนะ แอร์เย็นอันนี้ดวงทดลองให้แล้วนะคะก็จะมีช่องวางของกระจุกกระจิกนะคะ นิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจุดบุหรี่นะคะ หรือว่าเราใช้ชาร์จไฟได้นะ ตัวนี้ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะนะคะ เพราะว่าน้องเป็น หนึ่งจุดเก้า เนาะ เกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ ข้างๆเกียร์หนึ่งนะ ลิ้นชักนะคะ ก็จะมีช่อง เอาไว้สำหรับนี่วางของเก็บของได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชาร์จไฟอีกหนึ่งที่นะคะ สำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก็ใช้ตรงนี้ชาร์จไฟได้ และตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ ดวงบอกได้เลยนะคะ ว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เห็นไหมคะอ่ะเป็นลำดับที่สองนะคะ ของที่เต็นท์เนี่ยเป็นลำดับที่สองนะรถทุกคันนะคะของเต็นท์ดวงเนี่ยจะมีสำเนาหน้าเล่มสำหรับลูกค้านะคะ เผื่อว่าลูกค้าเนี่ยจะขอดูหน้าเล่ม ขอดูเล่มทะเบียนนะคะ ดวงมีให้ลูกค้าตรวจสอบสำหรับใครเนี่ยที่หาค่างวดเบาๆนะคะ แต่ก็อยากได้เป็นแบรนด์หลักนะคะ เป็นปีใหม่ไมล์น้อย แล้วก็ค่างวดไม่แรงนะคะ ดวงก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานไม่ต้องเสียเงินแต่งกันเลยทีเดียวค่ะ มาค่ะตามดูตามดวงมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องของน้องจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ดวงบอกได้เลยนะ ต่อให้น้องเป็นรถแต่งเนี่ยแต่เครื่องเดิมมากนะคะ ดวงบอกได้เลยนะ เครื่องเดิมมาก เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ สมรรถนะก็คือดีเยี่ยมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะอาร์คค่ะยังอยู่การทำสัญลักษณ์ของโรงงานเนี่ยยังอยู่ที่เดิม ทุกอย่างคานเดิมหมุดเดิมน็อตเดิมมากคันนี้ยังไม่มีการขยับอะไรเลยนะคะสำหรับคันนี้ดวงบอกได้เลยนะสำหรับรถทุกคันในเต็นท์ของดวงนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือไฟไหม้นะคะ ดวงรับประกันหลังการขายนะคะสามเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ ก่อนออกจากเต็นท์เนี่ยเปลี่ยนแบตถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ พร้อมใช้งานกันไปได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะรับชมรีวิวกันไปแล้วนะคะ ดวงบอกได้เลยนะคะ ภายนอกน้องเนี่ยแต่งมาสวยงามไม่ต้องเสียเงินแต่งเพิ่มแล้วนะคะ ต่อให้เป็นตัว S เนี่ยแต่ฟังก์ชันแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็คุ้มค่าจริงๆนะเลขไมล์ก็น้อยมากๆเลยนะกับรถปี สองพันสิบเก้า นะคะอ่ะอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะว่าดวงเปิดราคาเท่าไหร่นะคะคันนี้ดวงเปิดราคาที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะกับ All New Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า สีขาวเกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ มาพร้อมกับการจัดทรงลงล้อเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ค่างวดเบาๆเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ค่างวด หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ คันนี้นะก็ยังได้รับโปรโมชั่นนะฟรีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีค่าพรบค่าประกันภัยรถค่าโอนค่าจัดสัญญา ลูกค้าต่างจังหวัดออนไลน์นะคะ ดวงมีบริการเซ็นสัญญาและส่งมอบรถให้นะ ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาหน้าร้านนะก็สามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะย้ำกันอีกทีนะคะ ต่างจังหวัดดวงมีบริการเซ็นสัญญาและส่งมอบรถให้ฟรีค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์หรือจังหวัดใกล้เคียงสามารถเข้ามาดูรถและทดลองขับได้นะคะ ร้านของดวงอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เส้นนครสวรรค์กำแพงเพชรค่ะก่อนถึงตลาดหนองเบนหนึ่งกิโลเมตรนะหรือว่าใครสนใจรถเข้าใหม่คันไหนนะอยากดูรีวิวแบบละเอียดนะก็กดติดตามไว้เลยนะสามารถ search ค้นหาได้ที่รถมือสองดวงดาวยุทธคานะคะเดี๋ยวดวงฝากเบอร์โทรไว้นะคะ สนใจติดต่อได้เลยนะและต่อไปเนี่ยดวงจะนำรถคันไหนเข้ามารีวิวนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ใครที่ต้องการหา All New นะคะ ค่างวดเบาๆผ่อนส สบายๆ ไม่ต้องเสียเงินจัดทรงลงล้อนะคะ ดวงแนะนำกับคันนี้เลยค่ะ All New หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเก้า สีขาวคันนี้เลยจ้า